จากคำถามด้านบนนี้นะคะที่ถามว่าถ้าเราซื้อแหวนเราจะรู้ไซส์ได้ยังไงใช่ไหมคะถ้าเพื่อนๆนะคะมาที่ร้านทองที่ร้านก็จะมีอุปกรณ์คือมีกระบองแบบนี้แล้วก็มีห่วงแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ไซส์แหวนเนาะถ้าเรามีแหวนเดิมอยู่แล้วแล้วอยากเปลี่ยนวงใหม่ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะ ให้ทางร้านนะคะใช้กระบองวัดแหวนแบบนี้เลยแล้วก็ดูไซส์เราจะมีตัวเลขระบุไซส์อยู่ด้านหลังนี้นะคะอย่างวงนี้ก็เบอร์57นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแหวนวงเดิมสามารถที่จะ ใช้นิ้วนะคะสวมเข้าไปในห่วงแหวนได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงห่วงแหวนก็จะมีระบุบอกเบอร์ไซส์นะคะ ส่วนใครนะคะที่ซื้อออนไลน์ง่ายมากนะคะเพื่อนๆแค่ตัดกระดาษเป็นแบบนี้นะคะความหนาประมาณ ความกว้างนะคะประมาณ1เซนติเมตรแล้วก็วัดลงบนนิ้วมือของเราเลยค่ะใช้ปากกานะคะจุดไว้นะคะจุดไว้บนกระดาษ เสร็จแล้วค่ะก็ทาบเทียบกับบนไม้บรรทัดนะคะว่า ได้ขนาดกี่มิลลิเมตรนะคะเช่นอาจจะได้อยู่ที่55มิลลิเมตรก็แจ้งแอดมินนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการจะสั่งทองออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นแหวนนะคะสร้อยคอไม่รู้ไซส์ไม่แน่ใจว่าจะใส่ไซส์ไหนวิธีวัดไซส์แหวนก็สามารถทักเข้ามาที่ไลน์นะคะหรือที่เพจห้างทองวิริยะนะคะก็จะมีแอดมินนะคะส่งวิธีวัดไซส์แหวนนะคะให้วิธีดูขนาดสร้อยคอต่างๆให้ได้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ